ในบรรดาพระอริยบุคคลสี่ประเภทเนี่ย พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี สามประเภทนี้ยังไม่หมดกิเลส
อืม
มีพระอรหันต์อย่างเดียวที่หมดกิเลส
พระโสดาบันเพิ่งแค่เริ่มต้น
พระโสดาบันนี่เพิ่งแค่เริ่มต้น มีเมียมีลูกได้ปกติแต่ไม่ผิดศีลนั่นเอง
อืม อืมอืม
ศีลไม่บกพร่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ แล้วก็เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยโดยสมบูรณ์ ไม่ ไม่เชื่อมั่นสิ่งอะไรเลย
อืม
คือไม่เชื่อมั่นในเรื่องน้ำมนต์ ไม่เชื่อมั่นในเรื่องสายศีล ไม่เชื่อมั่นในเรื่องของ ไปเจอต้นมงต้นไม้ไม่มีการไหว้ไม่มี คือ คือไม่ เขาไม่สนใจพวกนี้ ไม่ได้ดูถูกนะ แต่ไม่ได้สนใจเลย
อืม
พวกนี้ถึงจะเข้าสู่พระโสดาบันได้ แต่ถ้าตราบใดที่เรายังมีสิ่งพวกนี้อยู่นะ
อืม
เราจะไม่เข้า ไม่ ไม่ ไม่มีทางบรรลุพระโสดาบันได้
อืม
ถ้าไม่มีความมั่นคงในพระรัตนตรัย แล้วไม่มีการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่มีทางเข้าพระสู่พระโสดาบันได้
ถ้ามีข้อแนะนำอะไรบ้างกับชีวิตหลังเกษียณ ซึ่งเพื่อนๆตอนนี้ก็เริ่มทยอยเกษียณ
ก็ ก็มีข้อแนะนำคือ เราก็ใช้ชีวิตเนี่ยให้เป็นสุขเท่านั้นเองนะฮะ ใช้ชีวิตให้เป็นสุขโดยปกติของเราที่เราเคยเป็นสุขมา แต่ก็ให้ลดไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ที่ไปทาง ทาง ทาง ทางตัณหาให้น้อยลง ไม่ใช่ว่าให้ ไม่ใช่ให้ลดหมดนะ ให้ ให้น้อยลง
อืม
แล้วก็ถ้ามีชีวิตที่ อ่า สมบูรณ์ที่สุดคือเราก็สามารถไปท่องเที่ยวไปอะไรเงี้ย เพื่อ เพื่อหาชีวิตให้มีประสบการณ์บ้าง
อืม
ไป เข้าวัดทำบุญบ้าง แต่การทำบุญไม่ใช่ ไม่ใช่หนทางที่ ที่ทำให้ บรรลุพระโสดาบันอะไรได้นะ การ การรักษาศีลเนี่ยดีกว่า ดีกว่าการทำบุญ
อืม
และการเจริญสมาธิยิ่งดีกว่า การรักษาศีล
อืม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 
เพราะว่าทานนี่เป็นเบื้องต้นเฉยๆ ลด ลดความขี้เหนียวเรา
อืม
ลดความตระหนี่ แต่ว่าศีลนี่ เป็น เป็น เป็นเขาเรียกเป็นมหาทานชั้นเลิศ พระพุทธเจ้าบอกเป็นมหาทานชั้นเลิศ
อืม
เพราะว่าศีลเนี่ยมันรัก
รักษาศีล
มันรักษาหมดทุกอย่างถูกไหมฮะ ไม่ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิด ไม่ผิดในลูกเมียคนอื่น ไม่พูดโกหก พูดจาหยาบคาย ไม่พูดส่อเสียด
อืม
ไม่ดื่มเหล้า คือไม่ อันนี้เราก็รู้ว่าพวกเราก็มีการดื่มนะ
อืมอืม
แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ลดลดมันลงเพราะฉะนั้นชีวิต
อืมก็คือไม่ใส่มิกเซอร์
ใช่ เพราะฉะนั้นชีวิตหลังเกษียณก็อย่าไป
<laughs> เออ
อย่าไป อย่าไปเพิ่มมากขึ้น ให้มันลดลง
อ่าโอเค
อย่าไปเพิ่ม นะ
อืมจริง
ถึง ถึงอยู่ ถึงอยู่ปกติก็ควรจะลดด้วย
อืม
ปกติให้ลดลงมา
อืม
ไอ้ที่ ไอ้ที่เพิ่มเนี่ยอย่าให้มีเลยเด็ดขาด อย่าให้ อย่าให้ออกไป
อืม
ในเรื่อง เรื่องคำพูดต่างๆเนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่า สังเกตดูได้ในศีลห้าเนี่ย คนผิดศีลอยู่ข้อเดียวคือข้อสี่คือการพูดมุสานี่แหละ
อืม
การพูดปด
แล้วส่อเสียดอ่ะ
พูดส่อเสียด พูดด่าเขา
อืม
มันหนีไม่พ้นนะคนเราฮะ
อืมอืม
ถูก
ข้ออื่นเรา เราละได้นะ แต่ข้อนี้ละยาก
อืม อืม
เนี่ยศีล
ซึ่งตอนนี้เป็นกันเยอะนะ
โอ้ช่วงนี้
พูดจาส่อเสียดประชดประชันด้วยความอาฆาตแค้นเครียดแค้นอะไร
การเมืองนี่ผมไม่ดูเลยหลังๆนี่ ไม่ดูเลยครับ
สุดท้ายแล้วพอเรื่องจบก็ต้องอยู่กับคนที่เราไปส่อเสียด
ใช่ ใช่ฮะ
อ่าไม่จบไม่
สุดท้ายก็คือคนไทยด้วยกันหมด
ถูกต้อง
อืม
หนีไม่พ้นเลยฮะ
อืมอืม
ยังไงก็ต้องเป็นคนไทยด้วยกัน